สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับร้านสโมสรแทรคเตอร์เพชรบูรณ์ ร้านตั้งอยู่ที่ตำบลกันจุ อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ วันนี้เราจะพามารีวิวรถไถฟอร์ดนะคะ รถไถฟอร์ดแต่งพร้อมเช็คใหม่ทั้งคันค่ะ พร้อมมีรับประกันหลังการขายนาน เก้าสิบ วัน รับประกันเครื่อง รับประกันไฮดรอลิกให้ลูกค้านาน เก้าสิบ วันเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจโทรสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ ศูนย์ แปด หก สอง ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เก้า หนึ่ง อ่า แต่งพร้อมเช็คใหม่ทั้งคัน อ่า แบบแต่งพร้อมเช็คใหม่ทั้งคัน แบบ แบบที่เราถ่ายเลย อ่า ราคาเริ่มต้น สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แต่งพร้อมเช็คใหม่ทั้งคันเลยนะคะ ราคาเริ่มต้น สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ พร้อมอุปกรณ์ได้ด้านหน้าได้ผานหลังไปด้วยเลยค่ะ อ่า ทำรถทุกคันนะคะ ทำเครื่องใหม่ เช็คไฮดรอลิกใหม่ กองต่างๆเปลี่ยนใหม่ เบาะท่อหลังคาใหม่ ยางเปลี่ยนใหม่สี่เส้น ระบบไฟเดินใหม่ รั่วซึมเก็บใหม่ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสน อ่า คันไหนก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ กับเพจของเรา สโมสรแทรคเตอร์เพชรบูรณ์ หรือว่าจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะ ศูนย์ แปด หก สอง ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เก้า หนึ่ง ราคาเริ่มต้นนะคะ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ คันแรกนี้จะเป็นรุ่น ห้าพัน นะคะ เราขายกันอยู่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ส่วนคันสีแดงเป็นรุ่น หกพันหกร้อย นะคะ หกพันหกร้อย เราขายกันอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น บาท อ่า ส่วนคันถัดมาก็เป็น หกพันหกร้อย เหมือนกันนะคะ คันนี้ หกพันหกร้อย ที ห้า สามแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ อ่า รถทุกคันที่เราบอกไปนะคะ พร้อมอุปกรณ์ได้ด้านหน้าได้ผานหลังทุกคันนะคะ ราคานี้ได้อุปกรณ์ไปสองชิ้นเลยค่ะ อุปกรณ์ก็เหมือนเดิมค่ะ ผานหลังลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะ อ่า ทางร้านเราให้ลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ อยากได้ผานอะไร สาม สี่ หก เจ็ด เลือกกันเข้ามาได้เลยค่ะ ส่วนคัน อ่า ต่อมานะคะ คันนี้จะเป็น เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ รถหลายคันจัด คันนี้จะเป็น เจ็ดเจ็ด ค่ะ เจ็ดเจ็ด คันนี้ขายอยู่ที่ สามแสนหกหมื่น นะคะ เจ็ดเจ็ด คันนี้ สามแสนหกหมื่น ทำเครื่องใหม่นะคะ เช็คใหม่ทั้งคันค่ะ ส่วนคันถัดมาจะเป็น หกหกหนึ่งศูนย์ นะคะ หน้ากากเขียวจะเป็น หกหกหนึ่งศูนย์ นะคะ ขายกันอยู่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ พร้อมอุปกรณ์เหมือนกันค่ะ ต่อมาก็จะเป็น หกพันหกร้อย เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ เพื่อความแน่ใจ อ๋อไม่ใช่ค่ะ ขอโทษค่ะ คันนี้เป็น เจ็ดเจ็ด นะคะ เจ็ดเจ็ด คันนี้ก็ขายอยู่ สามแสนหกหมื่น บาทค่ะ คันนี้ก็ สามแสนหกหมื่น บาทนะคะ อ่า รถทุกคัน แต่งพร้อมเช็คใหม่ ทำฟิตเครื่องใหม่ค่ะ เก็บรั่วซึมให้ใหม่ ลูกค้าท่านใดสนใจอย่าลืมนะคะ โทรสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ ศูนย์ แปด หก สอง ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เก้า หนึ่ง หรือจะทักมาที่เพจก็ได้นะคะ สโมสรแทรคเตอร์เพชรบูรณ์ ซื้อขายรถไถฟอร์ด สามารถทักเข้ามาที่เพจขอรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ เผื่อลูกค้าท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมนะคะ ทักกันเข้ามาได้เลยค่ะ หรือจะสะดวกมาทดลองขับที่ร้านของเราก็ได้นะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตำบลกันจุ อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ มาทดลองขับได้ค่ะ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ มาลองกันก่อนได้ อ่า อย่าลืมนะคะ ศูนย์ แปด หก สอง ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า เก้า หนึ่ง ค่ะ วันนี้เราขอจบรีวิวกันแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ